สบายดีได้สวัสด,ดีเด้อพ่อแม,ม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนวาสิเป็นพี่น้องทางพังลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางพังไทยพี่น้องทางต่งา,งางประเทศกันยินดีเบอร์สุขสุขคนเขาสูซองของบาจิตอุตมพลคือ,คอเกนะ่าพ่อพี่นอ้อ,องเอลยกาเมื่อนะี้พ่อพี่น้องบาจิตอยูทีอาบ้านอุดมมิไทยเนาะก็คือพาพ่อแม่พี่น้องมาหาครอบครัวของเอรัศมีนะพ่อพี่น้องเลยกาพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางบาวแสนเพื่อนพ่นะพ่อพี่น้อง พนาได้ผ่าเงินมาให้มามอบกับอันน่ะเอื้อเพื่นก็จะเป็นเงินเท่าไรนั่นเนาะกับบอจิกกับสีพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปฮู้เพิอมๆกันเนาะบอจิกกับยังมัทันฮู้ดอกพ่อพี่น้องเลยแต่ก็ดีใจกับเพื่นเนาะจังไดนก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้ได้เด้อทีบ้าผ่าเงินมาให้กับเอื้อเพื่นให้เพื่นใจใจในครอบครัวนี่นะพ่อพี่น้องเลยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็ไปติดตามหับซมนำกันได้เนาะโอเค เอกาคือสิประมาณนี ans, itos, hombres, ้พ่อพี่น้องเอิกามาน้ากันกับสามคนคือว่าเนี่ยพ่อพี่น้องกับมัาบอตาบอแสนเพิ่นเดก้าทีเข้าไปหาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดอยู่จังไดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะอ่าบันนี้บัลจิตกับชิมาเบิ่งบันไดเนาะพ่อพี่น้องอ่าเป็นจังไดเด้เนาะได้เดบอว่นี่อ้อยังอยู่ได้พ่อพี่น้องยังได้นี่เนาะตอบพวกเขาว่นี่เนาะโุยเอ้ยสบายดีสบายดีโุ่ยอ๋อบันไดเป็นยังไงเอิกาีนิ ต่อต oh, uh, ่อบ่เข้าบ่โอ้มันเป็นหน้าอ่าบันไดนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแกคืออ่าบ่คิดมาสุนั้นก็เกือบเกือบตกเนาะนี่แหละพี่น้องยังอยู่ยังอยู่บ่ได้กะตะปูตะปูคดนะพ่อพี่น้องกสิค่อยๆขึ้นเนาะกเป็นจังได๋เด้คือเห็นอยู่ผู้เดียวบดนี้เนาะเอ้ยอือเป็นจังได๋เอ้ยฮ้อนบ่ฮ้อนหลายเนาะฮ้อนหลายกะ ผมมีพัดลมเนาะเป็นจะได้ให้อาน้องๆเนี่ยแบ่งเฮียนน้องไปโรงเรียนบ่โอ้ก bueno, ็ประมาณนี้ประมาณจังโมงได้หนิคือสี่สี่โมงครึ่งโอ้คือสี่เลิกเนาะโอ้ก็มาเลิกก็มากินข้าวคือกินข้าวอยู่เ้ืงหนาไม่เท่าเธออยู่เทิร์นเธอเขาก็ลงมาโอ้เดินเดินเลยเอ้ยกินข้าวเลยกินแล้วกินข้าวเลยดิกำยังมาหนิปนปลาปนปลาเอามาทางไหน mẹ bèn ô oh, rồi rồi cả bên chân đấy bạn là chút ngan đây ti mà đi thế rồi cả cứ bà, này nó phải nón cả bên à công an à ăn này nó cả cứ hết đây trước bì đấy ơi sì, bì. bì cái này à, ơi chưi gì chị hận hơi chí mua khơi hiện mò cái này cái hết như hẳn đấy hết như bộ anh phim à ฮิตฮิปเปอร์เอกได้อันนะเอ้ยนะเปลงแนาไม่เปลงแนาไม่อ๋อกับคนดั้งเผนิกเนาะอืมอันเลือกนะปะแบบบ่เบบได้เปลงแนาไม่โอ้อันนั้นบ่โอ้ก็คือบ่คือบ่ขุนขุนเสียดอกเด้อเด้อเด้ออกะมาเมื่อนี้เนาะเอ้ยเนาะก็ดีใจน้ำเอ้ยไล่ไหลเมื่อนี้ก็ได้เตรียมมามีผู้ใหญ่เพิ่นสวยเดือเนาะ โดยก็เป็นยังไงอ่าทั้งผู้ใหญ่เพื่นช่วยเท่าไหร่เนาะช่วยล้านนึงหนึ่งล้านบ่อืมเป็นยังไงดีใจบ่ดีใจโดยจะไปซื้อผักกระดาษมาซื้อผักกระดาดบ่และวทีให้ไพ่ไปซื้อซื้อเองอืมบอไก่ปันไดบอตัวไก่ดอกกิโลไปเมนอยู่อกเนาะคืออยู่อ่าเซโนนี่กับบได้บอได้ไก่อันดอกบัวพี่น้องเลยแต่พอดีว่าทั้งอ่าหมู่บ้านเพื่อนกับ บ่ได้กัอยู่ตัวเมืองอยู่น้อยเอยเนาะที่บุ้ยากปันไดก็ดีใจเอวเยก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นในเออขอบุณขอบุในไลน์เด้อสำหรับผู้หญ่ใจดีโดยเป็นผักเงินมาให้เงินแบบประชิดไปซื้อผ้ากระตาดมามามเปลงเฮือนแะไรเนาะโอ้่อมเซมเนาะจอมเซมเพราะว่าเป็นเฮือนที่เขาอาศัยอยู่เนาะมาได้กั อ่าส um ุดช่มหลายแล้วเนาะเอืเออเนาะบึงเนี่ยค่สุดช่มหลายแล้วเนาะพ่อพี่น้องอ่าเฮือนซันนันเป้นของเพื่อนก็ได้โอ้ด้วยด้วยฮะอ่าดีใจร้ายหลายเนาะพ่อพี่น้องโดยก็คือชิอ่าอยู่กันในนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะด้วยด้วดยกะเมื่อวันนี้ไปเฮ็ดงานคือเก่าบ่เมนเดียวเมนแล้วแต่มีแต่ว่าสู่ต่อไปเด้อ โดยจะพูนแ่บมีโอกาสเนาะมีโอกาสกับยังจิมาหาเออคือเ่าเนาะแต่เรื่องข่าวสารอาหารแห่งเดี๋ยวนี้คือแบบยังมีอยู่บ่มีมีแต่โบราณหาโลโอยังประมาณหาโลเดี๋ยวนี้เนาะคืออันนี้บ่โดยอันนี้คือข่าวโบราเนายเออข่าวสารที่ว่าน่นนักบ่เมนอยู่เลยพ่อพี่ต้องจะเป็นข่าวสารเนาะประมาณ่ะ à hà lô vui vào nè nhung bỏ cứ xịt nhung mùi này cứ lái ôi ừ, nhung cả lái non phải cứ là dù đồng đồng như nó dù đồng đồng, cứ mi nhung Ồ, đôi, đôi. <laughs> cả cứ xịt bao phải chạy lại lại nó cả à anh nó ừ. <laughs> โดยกาเดือนนี้นะได้ยุดเรื่อยอีกบ่เดือนนี้เห็นเบี้เห็นงานกับพังบนพังเท้าโมนาเป็นแจงใม่อีกโมเน่โมนอนบ่จะได้จากมึงโอ้หิปภเน่เดียวกับไอคำใบบ่โดยโอ้กัเพื่นก็เป็นคนแนะนำบาจิตมาพอพี่น้องเอออยู่บ้านเดียวกันกับบาจิตแหละแต่ว่าเพื่นเป็นหัวหน้าเนาะเป็นหัวหน้าที่ว่าเห็ดงานอยู่ใะโรงงานนะพอพี่น้องก็พูดคุยกันกับบาจิตอยู่เนาะ แต่กาเงินที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาให้เนาะเอ้ยเนาะเพิ่นเอาให้เป็นกะว่าสิมาซื้อฟ้าแบบนี้บ่โดยเปลี่ยนไม่เบิดฝนตกแล้วมันหัวหัวบ่ตกเมื่อกี้นี่ก็หัวผมตกวางว่านมาซื้อนี่เด้หัวช่างอันนี้บ่หรือว่าหัวแต่ฟ้าอันนี้ก็หัวอันนี้ก็โอ้พ้นไม้ไงมันพากะเปียกเบิอืมาไหนกับมันก็เก่าเล้เนาะ มควรอยู่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยกะอยู่สามคนเมดูกเนาะกะเอ้ยเป็นคนหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำส่งลูกเคียนเนาะโอ้ด้วยก็เป็นนั่นนี่พ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่แบบเป็นกระนังใจให้เอ้ยเพิ่นแต่คือว่าไหนเห็นงานน้ำบ้านน้ำเฮาเนาะกะเงินเดือนก็คือสี่อาบุญอยากสูงบันได้ดอกพ่อพี่น้องแต่กะอ่าเฮ็ดเอาเนาะคำใครกลัวโบเฮ็ดเอ้ยเนาะโดยได้ซื้อกินแต่ละมื่อแต่ละวันนะเออ เ,ดเดออเนอะเนอะก็คือสีประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องก็ทุกข์ยากลำบากตัวเองลำบากหีือปล่าลำบากใจเนาะใจลำบากทุกอย่างเลอเรื่องเครื่องนุ่งของถือเรื่องห้องนอกห้องน้ากับมันบ่มี่โอ้ห้องน้ามูมีเป็นจะได้เสื่อส่งเสื่อเป็นได้เลยพื้นขาดเลยเนาะพ่อพี่น้องเสื่อขาดพอได้ใส่เปล่าพอได้ใส่เสื่อโต้หให้อันนี้ได้เลย โดอบริสุทธิ์เสื่อมันบริพ่อได้ใส่บริพ่อได้ซื่อนะโดยต่เขอาหายพอได้นอนยาม้าแต่ว่าเรื่องน้ำเรื่องนนี่คือยังอยากลำบากอยู่เนาะคือสิเอขึ้นไปอยู่ทึงขึ้นไปอาบอยู่ทึงพุ่นโอยขึ้นไปอาบอยู่น้ำเพื่อนทาพอธเมเพื่อนพอพี่น้องเลยแต่ว่าอ่าเพื่อนของเจ้าของเนาะบริสุกธยังบอกมีบริสุทธิขอกสะเครื่องก็ออยู่พุ่นเนาะนี่ เมนอยู่ในพปรพี่น้องก็ยากเนาะแต่บอลได้กับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นทั้งน้ำเนะาะทั้งน้ำและทั้งเข่าเดี๋ยวนี้เนาะที่ว่าอึดท,ที่ว่าขาดแคลนนี่เนาะ,ะแต่ว่าเรื่องอนาทีการงานของเพิน่นเพิ่นก็มีเวียงงานเฮ็ดอยู่เด้อพโปรพิโนงเด้อก็สมเืยเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่์นรุ่มมันขยนันตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพีนนะ่น้องแต่ว่าเมื่อนี้ก็ลาเพิ่นเนาะเอ่ยเนาะลาเพิน่น กะคือว่าแน่พุ่แห่มื่นจังสู้ต่อใหม่เนาะอืมงานนี้กอ่าอาทิตย์นึงยุดทนึงเด้อพ่อพี่น้องเด้อก็จะเป็นอ่ามื้อวันวันทิเนาะเอ้ยเนาะวันทิได้หยุดเนาะอ๋กะเอ้ยเพิ่นกะอ่าบ่บ่อยากเก่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะเป็นจังไดเอ้ยว่าบ่เป็นบ่บ่็ระบายออกมาเบิดเอ้ยม่ว่าความู้กเนาะความู้สึกกความทุกข์ความยากนี่แหละ เดตะกี้เนาะเป็นจังใดจนว่าได้มาสู่จนเลี้ยงลูกจนหอดอ่าเท่าไหร่ป่ะสิบสิบปีสิบปีกับหกปีบ่โด้าอตัวกลายเด็กกี้เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเนาะเหมาะไปตามลมเหมาะโดยบ่มีอันนั้นเด็กกี้อยู่กองตารางเด็กกี้อยู่ต้น น้ำหอมน้ำกลมะขามเธอกระไดหอมลูกไปหอมทั้งปุ่นทั้งแน่นทั้งผู้แน่ผู้หมองไม่อะไม่ไดิทำงานโดยทุกย่างอะไรเลยกระชีใส่ตะกี้น้ำก็มันบ่มีอันนี้สูบน้ำสูบน้ำอาบเองสูบน้ำบ่โดยเดี๋ยวนี้เลยโดยสูบทางไหนอันนี้บริสุทธิ์อ๋อตะกี้เห็นบ่โดย กับบ่ของอนุญาตนั่งไปทางอ่าพ่อของน้องๆกับโบ้ได้เลี้ยงซอยเลยบ่ตั้งแต่เกิดมากเลยค่ะเกิดมากพิ่นเห็นอยู่บ่หนาดุเห็นเห็นโอ้โจนจนเขาใหญ่แล้วคนจังได็ปะกันจัตระยาห่างกันไว้สิกับโบ้ได้เลี้ยงซอยบ่บ่เพิ่นบ่ซอยเพิ่นบ่่เพินกับโบมีพิ่นนนั่แหอะไรพนเป็นหนีเพิ่นเป็นหนีโดยก็เป็นทหารเนาะเป็นทหารมาเห็นอยู่คงเห็นบำดุงนี่นะพ่อพี่น้อง พอเห็นเห็นจบเนาะเห็นจบก็คือน่ะไปเนาะบ่ได้โชว์มากหอกมากอะบางเถ้อกะทีนึงซองเถ้ามาหามาหาลูกหาเมียกะเหมืนกับข้าเวียกค้างานเพิ่นเพิ่นคำกะบุพพ้อยบุพพได้บุพพใส่เพราะว่ันนี้พันลายนี่พันลายทางแน่โดยจะได้แต่ปลูกพักปลูกหย่าแล้วแต่ละมือกะ ไปขายบ่โอขายส่งเขาม่ได้กะบ่เาบ่ถือบุตร้องกันม่ได้กะเพิ่นไปเลยแบบนี้โดยกะตีกินนะว่างเพนเนาะวางแผนว่าสีเห็ดเฮือนบ่สิตั้งเสาอ๋อเพิ่นก็ซื้อเสามาแล้วพอพี่น้องแต่กะบ่ได้เนาะเอ่ยเนาะโดยประมาเพิ่นกะไปก่อนเนาะประมาณสองปีบ่เอ่ยสองปีอ๋อเพิ่นกะเดื้อยากันสองปีแล้วพอพี่น้องเพราะว่า คือว่าน้องบ่ซื่อบ่ต้องการกันเนาะอ๋อสิแหละสิวิคครูเนาะเอ้ยกะเป็นจังได๋เอ้ยกะยังอ่าอยากมีอีกอยู่บ่รู้แต่มันคือสิยากลกยากอก็คือกงเดียวนี้กว่าสิมีไผยอมรับเฮาบ่อก็คือสิบ่มีอกบ่คคือสิบ่มีอกดิอหากมีเนาะก็คือเพิ่นน่ะอ่าบ่สร้างมาให้ขี้อกเนาะต้องมีแหละ ถอยได้กะบโมเมนต์ผู้หนึ่งหักผู้หนึ่งเอ้ยมีหรอกก็มีแต่ว่าถ้าหักมีเนาะท่าหักมีก็คืออ่าอยากให้หักแพ่งกันไหนเนาะสวยเดียร์สวยเดียรกันเลยเด้อพากัะนิดพากระช่างกับมังกรตีวัตถุปัญญาโอ้ยเมนทนไหนเนาะกับฮองผิดฮองกับบได้โมฮากับบมีเนาะ กคำยูลาลาในการอ่าคือชีจมไปเรื่อยๆเรื่อยคำแมนแมนคนเขามันบ่ได้อยู่ได้กินเนาะมันขาดมันคืนอะไรอย่างมันก็คนมันก็สไลแน่มันกะโบ่ถือกโบตองกันไลกัเนาะหลายคนแบนว่าเจ้าโบหิดคอยกับโบหิดแบบสีโอ้เป็นคิดไม่นนั่นบอฮ่มก็ได้เอ้าบเช่นกันกับโบเถือกโบตองกันก็เลยอ่าไปคนละทางใช่เนาะอืออ้ารอบนี้ก็มีแต่ว่า ปรึกษากันเนาะปรึกษากันการบริจิตก็ยังไม่ได้เคยเด้ผมพี่น้องเลยผมเคยมีลูกมีเมียดอกเนาะแต่หากคือบอกจริงๆแท้เนาะเรื่องแบบนี้ก็ได้การคือว่าเนาะเอ้ยกาบบริจิตกับบวกเนี่ยมันดีเนี่ยเนาะการบวกในแมนวาสอนเนาะเอ้ยเนาะบวกแมนวาสอนเด้อการมีแต่ว่าเป็นกระตังใจให้เนี่ยแหละแต่ว่ามีคนมีครัวกับสูซุนทำแ่าหาเงินหาค้ำได้กับ เพือนเสาอาจจะได้ตั้งขึ้นเนาะแต่เสานี่ซื้อจักปีได้ไเสานี่สามปีซื้อสามปีวะซื้อสามปียังนอนอยู่เนาะสามปียังนอนจนจนดำเนาะว่าไหกันบ้มีผู้ตังก์แต่บ้มีเงินแนบบ้มีเงินชิตั้งเสาขึ้นเออแต่กีมีแผนว่าจะเข็ดยร์ไปบ้านเพื่อนเพื่อนก่อธรรมดานีเนาะก่อธรรมดาพอได้อยู่ลูก ลหลังน้อยก็เอาวนะทำเพื่อลงังอะไรก็ได้โ oh. อ้บริยูยามันแล้วมันกับบริยตัง้งโอ้แต่ว่าอ่าคือตอนนี้นนเนาะพี่น้องเนาะแต่เพื่อนของเพื่อนเดี๋ยวนี้นะเบืว่าเป็นเห็ดพอได้ช้นได้ช้นผลที่ชื่อเนาะ <ừ. S 1> แต่ว่าเรื่องความมั่นคงหรือว่าความมันอันนี้นะคือสีบัวภายในหรอาพี่น้องเอ้ยคือสีแหล่ย้ำฮอนก็อยู่บ่ได้เรกบ่จิตเบึงกลางแล้ว แต่กี่นอนไปนอนอยู่ลงนอนอยู่เดินนอนอยู่เลินโดยนอนอยู่เดินเย็นมันอากาศมันเย็นมันนั่นะละกัคือมานอนอยู่เชิงบรรยากาศเด้อพ่อพี่น้องเด้อเพื่อนซานนั่นเป็นของเพื่อนนะอเวลาก็มันต่้มเน้อเนาะมันต่้มเน่พื้นก็ต่้มเน่พ่อพี่น้องเลยดูเต่ากับนอนอยู่นี่เนาะ ห้อนเในพวพี่น้องก็สาไม่รู้เพื่อนก็ได้เนาะงุ่มตะเภาอย่านี้เลยเนาะแต่ว่าเพื่อนดราพวกดัวไผ่นี่มีอยู่แล้วเนาะมีอยู่เนาะโอ้แต่ใต้อยู่เนาะไต้อยู่ในคือบใต้ทางไหนเนี่ยมันหุ่งไปทางนอกโอ้ย่านอย่าให้หุ่งไปทางนอกเนาะในเนมเห็นคนโอ้นั่นมาพวกนี้มาพวดใแเนมเห็นโดยโดยโดยแต่ว่าทางในก็มือได้กันเป็นอย่างนี้เนาะ ใส่ดอกไผ่โอ้ผลการไต่ไว้ข้างนอกพอพี่น้องเอ้ยเวลาอ่าว่าถ้เกิดเกิเคลื่อนเข้มทางเนาะอีกอย่างกิเคลื่อนกับ่าด้ากิอ่าคือสิแบบนี้แหละพ่อพี่น้องเอ่อเฮือนซานนั้นเป็นของเพิ่นกัอ่าบ่มั่นบ่คงเนาะจะใส่อะไรก้นหอกเหม็นแม่นเหม็นเม็นก็คือสีอระวังยากอยู่ดอกเนาะเพราะว่าเคื่อนเพิ่นก็บอ่าบวแข็งแห้งเนาะเพิ่นก็ย่านอยู่ในเน้อยย่านอยู่บ่น้องกลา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 งกล คนวลายขี้ยันคนหมดเลยเออหยันคนเนาะกะเฮามีแต่ผู้หญิงเนาะเมนอยู่ในพวกน้องหยันก็อยู่ให้ได้สะเก็ดเพื่อนเจ้าของเนาะว่าไหนกันเนาะโดยเออเออกะเอ้าเป็นกำลังใจให้สู่ตัวไปสะเอื้อเอื้อมื่นกัสู่งานต่อไปเนาะกะพูดแน่เฮ็ดไปเรื่อยเอเอ้ยบางทีอ่าอ่าบุพเพงานนี่งานหน่ะมันหักมีเองมันเนาะงานก็ได้ อืมปกติหัง uh อ่าได้เด oh, <or> ือนละล้านอยู่บ่ก็ได้ถ้าเห็ดเต็มเดือนโอ้ถ้าบบเต็มเดือนกับโบได้แหละสี่ห้าแสนเขาตัดไปกับโบสี่ห้าแสนกับโบห่อนหอดสองพันชั้เนาะโบห่อนหอดสองพันชั้ได้พ่อพี่น้องอ้แต่ละเดือนกับบางทีกันเราเขากินเองอยู่เองเนีันทั้งน้ำมันทั้งของกินเนาะโอ้ใส่จ่ายเองพ่อพี่น้อง กะเห็ดไปพอพี่น้องเนียกะใครกัวูฮาวบะมีเห็ดเนาะปากะเห็ดเป็นกะเห็ดอยู่กับพแผนกะขีดหนาไม้เนาะกะเดิ๊กข่างงานเจ้ามุงเลยข่างานเจ้มุงบอกพ่อพี่น้องอ๋อประมาณเจ็ดโมงไปเนาะอืมแต่เขาก็ต้องไปแต่เช้าได้หนิเนาะแตี่ยวเช้าไปแต่ยวหกโมงไปเที่ยวหกโมงครึ่งไปดโดยไปหกโมงเนาะไปหกโมงแล้วกะเดินงานได้ใช่เดินงานประมาณห้าโมงหาโมงสี่สิบ หางูสีสีสีขาวหดลูกมุ้งเนาะนี่เนาะบางทีงานไหนกะเมื่อเด้วนี่เนาะปลาตัวน้องปลพี่น้องแต่ถือว่าสมควรอยู่ได้พอพี่น้องเลยก็เห็ดนี่ได้เอาเปรุ่งร้องเพิ่นเนาะกัาเห็ดตามมากับเห็ดกับโปได้เงินซื้อเขาซื้อน้ำกินเนาะนะพอพี่น้องแต่กับเบิ้งนี้เรื่อยเรื่อยเวลาเอื่อยนั่งอยู่อย่งเศร้าสิเฉยๆเบิ้งว่ามันเปลี่ยนได้เฉยเลยพอพี่น้องแต่ว่ายุ่งน่ะลายเนาะ ยุ่งหรืมีหลายอะไพว่นี้หรองคือมันมีอะไรสวนกล้วยบ่คือบ่มีมันคือมีใช่ไหมอ๋อเคยมียุงมีนั่นนอกกับเบิ่งเด้อระมัดระวังเลยเด้อกับซื้อแนวมาซีพร้อมเนาะอืมอืมอืมก็คืประมาณนี้แหละเอ้อการลูกเต้าเพิ่นกับโบอ่าพ่อพ่อพี่น้องเลยเมื่อนี้ไปโรงงานงเฮียนเนาะวันนี้ก็มาพ่อลูกสาวเพิ่นก็จะเป็นอ่า อ่าบัณฑิตพุ่นแห่เนาะอือได้ๆๆอ้าวเอื้อยจังได๋ก็สิได้ข้ตัวก็เดเอ้ยได้ซะเด้อพุ่นแห่ก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสเนี่ยบ่จิตกันังซีอ่ามามาเว้มาซามาวมาดินนําเนาะอืมก็สิได้โทรบอกทางอ่าหัวหน้าของเอ้ยเพิ่นพุ่นแห่ให้เอ้ยหยุดเนาะเอ้ยหยุดงานก็่ได้มีโอกาสมานะอืมอ้าตอนนี้ก็ขอให้เอ้ยอยู่ดีมีแฮงเนาะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันใดก็ขอให้อ่า อในเงินเดือนไหลาๆเนาะเผื่อแม่นๆเผื่อได้คือเห็นทิ่ไหนเนาะบอได้อยากปรับปรุงเรื่องเครื่องเรื่องซานเนาะคำจะเป็นเงินสามนี้เขาบัได้พอเต้ซื้ออยู่ซื้อกินดีซื้อเนาะเมนอยู่ได้พอพี่น้องเอ้าสั้นกับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปเด้อสัเด้อใ้เงินคำไหลายๆเนาะสั่งสาครอบครัวให้ดีขึ้นเรื่อยเด้อพวันนี้กำลังขอให้ยดีไม่แห้งเรือยเด้อจะาจะโดยโดยอาสบายดีเด้อ โดยโดยโดยกะโอเคเนาะพ่อพี okay. wow, so okay, umas, uh ่น้องกะเดี๋ยวบันจิตก็คือสิได้อ่าพาพ่อพี่น้องเนาะอ่าเดินทางอ่าไปฮิตเรียกโต้นะพ่อพี่น้องเลยกะจะเป็นแบบนี้พ่อพี่น้องเพือนแซนด์แนเป็นของเพื่อนเนาะโดยเป็นกะอยู่กันทั้งเี่อยู่พี่น้องแต่ว่าอ่าเพื่อนแซนด์แนเป็นของเพื่อน่เพิ่นเห็ดเพิ่นกระยานอยู่พ่อพี่น้องเวลาเพิ่นมานอนกลางค่ำกลางคืนนะนะเพราะว่าเพื่อนของเพื่อนนี่ยมันโบโบหมันโบนั่นเนาะ ย่านคนหลายกลัวพอพี่น้องล็อกแบบนี้ชื่อว่านี่นะโอ้ยเนาะอันนี้นะพอพี่น้องเอาไม่ล็อกก็ชื่อเนาะอันนี้ก็ได้ครับเพื่อนเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวนี้บ่เอ้เนี่ยโอ้โอ้โอ้จะขนาดที่สิคือยังไงด้เวยนี่คืออัดได้บ่นี่นะอัดได้ก็ยังแบบนี้ลุมหดคุดในพอพี่น้องเอ้ยเนี่ยโอ้โอ้ บัวตาเพิ่อนบอกอย่างนี้เนาะเพื่อน้องเนาะกะคือสชีประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวมาจี๊ดจี่ไข่โอ้กะอ่าเป็นห่วงอยู่เนาะพอพี่น้องเป็นที่ญาติเป็นที่ญาติกะโอเคเนาะใช่ไเดี๋ยวกะชีได้ขอตัวอ่าลงเนื้อพอพี่น้องเด้อแต่ว่าเอ่าไม่เป็นนิดนี่น่ะอันนี้เด้อนี่เนาะเลยเนาะกะระวังเรือยเด้อเวลาขึ้นนี่เนาะสประมาณนี้แหละพอพี่น้องมาหามือนั้นเกือบตกพอพี่น้องเลยบันไดของเพื่อนนะเพื่อนกะเอาตอกอยู่พอพี่น้อง ตอกอยู่บะจิตหาเกือบแล้วพี่น้องเลยเกือบหายอีแบบนี้บ่ตาเกือบบ่จิตคือบ่เห็นทางไหนเนาะโอ้แบบหอดพุ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเกือบตายตายตาโดยโดยก็คือชีอ่าประมาณนี้พ่อพี่น้องเป็นสร้างด้นแป้นของเพิ่นโดยโดยโดยอ่ะโอ้ยหลายสิ่งหลายเนวพ่อพี่น้อง ลำบากพอสมควรอยู่เนะาะกัโอเคเนาะพ่อพี่น้องอ่าบาจิตก็ได้พาพ่อพี่น้องเนาะขึ้นไปหา,อาเอร็ดอร์มีเพื่อนน,น,นะพ่อพี่น้องเมืนเน่อกี้กับเพื่อนกับหยุดงานเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าทางกับมีทางบรเสียนเพื่อนเนาะได้นัดก็คือว่ามีู้ใงญ่เพื่อนได้ผ่านเงินมาซื้อเดือกับเอือเพื่อนเนาะก็ดีใจหลายหลายพ่อพี่น้องเลยก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านเนาะพ่อพี่น้องมา โอ้ดีใจเนาะพี่น้องกับบางที่กับงานที่เป็นเห็ดเนาะงานที่เป็นเห็ดกับบดเดือนกับโบหอดล้านผอพี่น้องบางที่กับเดือนหาหกแสนกีบเนะากะกับเพื่อสีอได้เงินล้านกับโบเมนไงเดอ้อผมพี่น้องเดอ้อก็ดีใจเล,ะกะนะกจล,ลยก,กับซึ่งเนาะเพิ่นนะก็ดีใจไล่หลายพอพี่น้องเพิ่นก็กมีแต่ว่าโบจักคว่ำขอบุญแทนคุณเนาะก็มีแต่แบบว่าดีใจเพิ่นก็ซึ่งก็มีแต่เพิ่นน่าว่าโบกิ้งผอพี่น้องเลย ก็เอื้ใเฟื้อเฟินให้ครับผู้ใหญ่เจดีเพื่อนยูเพื่อนก็ดีใจเนาะบัตรจิก็ดีใจก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เจดีหลายหลายเด้อที่ว่าได้ผ่าเงินผ่าคำมาให้กับเอื้อเพื่อใส่ใจเนาะโดยโดยก็ถึงว่าเป็นเงินจำนวนนั้นของผู้ใหญ่เพิ่นจะน้อยเนาะแต่ก็มีความหมายเนาะมีความหมายแต่ความสำคัญสำหรับบัตรจิตเลยก็สำหรับคนที่ทุกข์ยากพ่งพอพี่น้องเพราะว่าเปิดเสียหาเงินล้านได้เนาะก็ โอ้ใช่เวลาเป็นเดือนพ่อนม่พ่อพี่น้องบางที่กับโบได้หดเดือนเนาะโดยโดย,โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็มีแต่ว่าเป็กนกาลังใจใหกับเอื้อเพิ่นสู่ชีวิตต่อไปเพราะว่ายั่งหลายพ,อพ,อพ่อพี่น้องเพื่อเพิ่นชีวิตจากความทุกข์ยากเนาะแต่กับเิ่นกับเสียงเงิน,น่วนันไปซื้อฟา้าเนาะมาเอ็มเพื่อนนี่นะพ่อพีนอ่น้องเพราะว่าคือสี ใส่งานบ่ได้หรอกพ่อพี่น้องเพราะวา่าเวลาฝนตกมาน่ะมันหัวเนาะโดยโดยอ่ะสั่นก็ดีใจพ่อพี่น้องก็มีแตาา่ว่าบาจิตก็คืิได้เดินทางไป่อเนาะกตมีแต่ต้องอ่ากับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับซมบาจิตเนาะและให้กำลังใจบาจิตและบาขามโฆษณาของบาจิต บัจจิตกระกาบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายลายก็ะโขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเฮงเบสสัดสกุสุคนเดอ้อท้ายนี้เนะาะบัจจิตก็ะโ 9, ขอเก่าคำว่าสบายดี